สุขแท้หนอในบั้นปลายชีวิต ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ชีวิตของคนเราเดินทางมายาวไกล ตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นเรียนรู้โลก จนเติบใหญ่เป็นแรงสำคัญของครอบครัว ของสังคม และของชาติบ้านเมือง จนถึงวันที่เราก้าวเข้าสู่ช่วงปลายของชีวิต ที่ใครบางคนเรียกว่า วัยชรา แต่แท้จริงแล้ว นี่แหละคือช่วงเวลาที่เราควรได้รับความสุข ความสงบ และความภาคภูมิใจในคุณค่าของตัวเอง ในบั้นปลายชีวิต อย่าให้ความทุกข์ในอดีต หรือความห่วงใยในอนาคตมาฉุดรั้งความสุขในวันนี้ อย่าแบกความกังวลไว้บนบ่า อย่าห่วงลูกจนเกินไป อย่าห่วงหลานจนลืมดูแลตัวเอง เพราะเขาเหล่านั้นก็มีหนทางชีวิตของเขาให้เรียนรู้และเติบโตเช่นกัน เราจึงควรหันกลับมาหาความสุขให้ตนเอง จะกินอะไรก็กินให้อิ่ม จะเที่ยวที่ไหนก็ไปให้สบายใจ จะทำบุญทำกุศลก็ทำด้วยความเต็มใจ เพื่อปลดเปลื้องเวรกรรมที่เคยผ่านพบ จะร้องเพลงเปล่งเสียงหัวเราะกับคู่ชีวิต หรือสังสรรค์กับเพื่อนเก่า ก็จงทำเถิด เพราะวันเวลาเหล่านี้มีค่าเกินกว่าจะพัดผ่อน หากจิตใจของเราแจ่มใส มองโลกในแง่ดี มีความเมตตา ไม่ขุ่นเคือง ไม่หาความ ไม่ขุดอดีตมาทิ่มแทงใจ ชีวิตก็จะสงบ เย็นและเป็นสุข บางครั้ง เราควรเยี่ยมเยียนลูกหลาน ให้เขารู้ว่าเรายังห่วงใย แต่ไม่ใช่เพื่อเข้ามาบงการชีวิตเขา บางเวลาเราอาจพูดคุยกับเพื่อนเก่า ย้อนวันวาน เพื่อรำลึกถึงคุณค่าของมิตรภาพที่ไม่เคยจางหาย สุขแท้หนอไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังใหญ่ หรือของสะสมมากมาย แต่สุขแท้จริงอยู่ที่ ใจเราสงบ มีเมตตา มีความรัก และรู้จักพอใจในสิ่งที่มี วันนี้จงใช้ชีวิตให้เป็น ใช้ใจให้เบิกบาน และใช้เวลาที่เหลือให้มีความหมาย เพราะบั้นปลายชีวิตนั้น ไม่ใช่บทสุดท้ายของความสุข แต่มันคือบทเริ่มต้นของความเข้าใจในคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตเราเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีรอยยิ้ม และอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปอีกยาวนาน ขอบคุณครับ
กลอน สุขแท้หนอ ในบั้นปลาย ยามบั้นปลายใจเบิกบานไม่ห่วงหา สิ่งผ่านมาไม่ย้อนระมา สิ่งข้างหน้าปล่อยเป็นไปใจเมตตา มองโลกหล้าด้วยยิ้มพริ้มอ่อนโยน ไม่ห่วงลูกห่วงหลานจนหลงผิด ไม่ยึดติดเรื่องวันวานผ่านหมองหม่น เพียงเลี้ยงตนให้สุขทุกแห่งหน เฝ้าฝึกฝนใจให้นิ่งยิ่งงามนัก อยากไปไหนก็ไปให้ใจพร้อม ทำบุญบ่อยกราบพระน้อมปล่อยใจหนัก เที่ยวชื่นชมชมชีวิตจิตแน่นนัก ไม่รู้จักทุกข์ทนพ้นความกลัว กินให้อิ่มยิ้มให้ได้ไม่ต้องห่วง แม้บางช่วงมีเดียวดายไม่หม่นมัว มีเพื่อนคุยมีคู่ใจให้อบอัว อยู่กันทั่วในรักแท้ไม่แปรปรวน จะร้องเพลงเปล่งเสียงตามสำราญ บ้างขับขานบางเวลาก็พาหวน ได้แบ่งปันใจดีมีทบทวน ใจไม่รวนคือสุขแท้อยู่แน่นอน